สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงสื่อฝอยทองตีข่าวว่าปืนยื่นซื้อโยเคเรชในครั้งนี้แล้ว โดยกันนี้ข่าวเบรโยดาบัญชาสื่อดังของโปรตุเกสพาดหัวข่าวอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอในการขอซื้อวิกเตอร์โยเคเรชกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีม โดยทีมของมิเกลอาร์เตต้าเองนั้นก็ให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่เป็นลำดับแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ผ่านมาทีมมีข่าวกับทางด้านของหัวหอกหลายคนไม่ว่าจะเป็นทั้งโยเคเรช อเล็กซานเดอร์ อิซัก เบนจามินเชสโก และก็โอริวัชกิน โดยการรายงานของสื่อแดนฝอยทองพาดหัวข่าวบอกว่าปืนใหญ่เองนั้นทำการยื่นข้อเสนอเบื้องต้นในการซื้อโยเคเรชในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร และก็มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะในครั้งนี้ได้เป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวระบุนะว่าสปอร์ติ้งลิสบอนยังไม่ได้ตอบรับ โดยจะยังรอดูนะว่าจะมีข้อเสนอที่ดีกว่าเข้ามาในครั้งนี้อีกหรือไม่ เนื่องจากว่ายังคงมีเวลาในการตัดสินใจอีกมากในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวยังเสริมอีกว่าที่อาร์เซนอลรีบยื่นข้อเสนอตอนนั้น เนื่องจากว่ากลัวคู่แข่งโดยเฉพาะเชลซีที่พร้อมทุ่มถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งทีมอาจจะไม่กล้าสู้ขนาดนั้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ ถือว่างานนี้สปอร์ติ้งลิสบอนจะทำกำไรมหาศาลจากการขายโยเคเรช เนื่องจากว่าพวกเขาซื้อมาจากทางด้านของโคเวนทรีเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม ในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เท่านั้น โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ยื่นค่าตัวไป หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ อะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น แต่ถ้าได้มาแล้วคุ้มเนี่ย เหมือนกับบรูโน่ เฟอร์นันเดส ก็น่ายื่นนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมไม่เถียง โดนคีนวิจารณ์ทิ้งเกมลีกได้ยังไง เมื่องานนี้โรเบนอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูน้อมรับคำวิจารณ์ของรอยคีน ที่บอกว่าไม่สนใจจะเกมลีก และไปเน้นบอลยุโรปแทนในครั้งนี้ ซึ่งอดีตกัปตันปีศาจแดงได้กล่าวในรายการ The Overlap ว่าไม่พอใจที่อาโมริมทิ้งเกมพรีเมียร์ลีกเพื่อจะไปลุยในศึกยูโรปาลีกเต็มตัว ซึ่งอาโมริมเองก็ยอมรับในเรื่องนี้จริงๆ โดยใช่แล้วเราเองนั้นกำลังพยายามทำอย่างดีที่สุด แต่ว่าผมเห็นด้วยนะ เราสามารถทำได้ดีกว่านี้ และก็อีกครั้งผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับคำวิจารณ์เหล่านี้ เพราะว่าเราเองนั้นสมควรที่จะถูกวิจารณ์อยู่แล้ว ถ้าเรายอมรับทุกอย่างในฤดูกาลนี้ไม่ได้ ผมคิดว่าเราก็อยู่ผิดธุรกิจแล้ว และผมเองก็รับรู้ถึงมันในครั้งนี้นะ ผมเห็นด้วยกับคำวิจารณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่ว่าในตอนนี้นั้น ผมคิดว่ามันชัดเจนแล้ว และเราเองต้องฉลาดในครั้งนี้ เราต้องเสี่ยงกับการเผชิญกับคำวิจารณ์จากทุกๆคน เพราะว่ามาตรฐานของรอยคีนและก็นักเตะเหล่านี้ทำเอาไว้สูงมากจริงๆเลยนะ แต่ผมเองต้องตัดสินใจเลือกนะว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสุดแล้วสำหรับสโมสร ไม่ว่าอะไรดีสุดสำหรับทางด้านของผม ตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าจะพยายามเก็บผู้เล่นทุกคนให้พร้อม เพราะมันสำคัญกับเราไปอย่างมาก กับการคว้าชัยชนะในเกมชิงชนะเลิศในครั้งนี้ให้จงได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่าน้อมรับไปโดยดีเพราะว่าในเกมลีกนั้นเราสู้เขาไม่ได้จริงๆ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารัยังไงงานนี้โดนะผมเจรจาชะงักอนาคตกับคลุมเครือแล้ว โดยงานนี้คริสเตียโน โรนัลโดเผยอนาคตกับอาอัลนาเซอร์ยังคลุมเครือหลังการเจรจาสัญญาหยุดชะงักไปเนื่องจากว่าผลงานของทีมที่เกิดขึ้นโดยงานนี้เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยนะฮะสร้างความตกตะลึงกับทางด้านของฝั่งโลกลูกหนังเมื่อประกาศเลยนะว่าย้ายไปเล่นในโปรลีกซาอุดิอาระเบียช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง หลังเพิ่งแยกทางกับแมนยูในครั้งนี้โดยการย้ายทีมครั้งนั้นทำให้มีตั้งนักเตะหลายคนนะฮะตัดสินใจจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซึ่งเนี่ยก็รวมไปถึงคาริมเบนเซม่าเนย์ม่าและก็ซาดิโอมาเน่โดยกันนี้เมื่อเหลือสัญญากับอัลนาเซอร์อีกเพียงแค่สองเดือนก็มีข่าวลือหนาหูว่ากองหน้าในตำนานรายนี้อาจจะย้ายไปค้าแข้งที่อื่นในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยมาก้าสื่อแดนกระทิงดุคาดการณ์กันว่าโรนัลโดจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรอีกสองปีซึ่งจะทำให้อาชีพการค้าแข้งของ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยยาวนานถึงวัย สี่สิบสอง ปีเลยนะอย่างไรก็ตามจะมีการรายงานข่าวการเจรจาว่าถูกระงับเอาไว้ก่อนท่ามกลางการดิ้นรนคว้าแชมป์ของสโมสรที่เกิดขึ้นแม้ปัจจุบันโรนัลโดรั้งดาวซัลโวลีกและการมาถึงของจอห์นดูรานจากแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงเดือนมกราคมเพื่อจะเป็นคู่หูแนวรุกแต่ว่าทีมของสเตฟานโน ปิโอรีกลับต้องดิ้นรนอย่างหนักในลีกความพ่ายแพ้สองจากสองต่อสามจากอันอันติอัสจากฝูงลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้ทีมหล่นลงมาอยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนแล้ว ซึ่งหากจบฤดูกาลด้วยอันดับที่สี่อัลนาเซอร์จะพลาดโควต้า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีกครั้งซึ่งโรนัลโดผิดหวังกับผลการแข่งขันนัดนี้เป็นอย่างมากทั้งที่นำไปก่อนตั้งสองประตูก่อนจะออกจากสนามโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนชุดแข่งขันยิ่งไปกว่านั้นอัลนาเซอร์ยังถูกคาวาซากิฟรอนตาเล่จากเจลีกเขี่ยตกรอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในครั้งนี้อีกด้วยนะโดยการรายงานข่าวยังระบุด้วยนะว่าการกระทำของโรนัลโดทำให้สโมสรต้องพิจารณาทางเลือกต่างๆเกี่ยวกับการต่อสัญญาทันทีโดยยังไม่ตัดความเป็นไปได้ในการย้ายไปอยู่กับทีมอื่นในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งโรนัลโดได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงความทะเยอทะยานยิงให้ได้ หนึ่งพัน ประตูในเกมอย่างเป็นทางการก่อนยุติอาชีพการค้าแข้งอันรุ่งโรจน์ของเขาตอนนี้ ซี อาร์ เซเว่น ยิงให้กับสโมสรและก็ทีมชาติไปแล้วมากถึง เก้าร้อยสามสิบสี่ ประตูนับตั้งแต่เปิดตัวในทีมชุดใหญ่กับสปอร์ติ้งลิสบอนตอนเป็นวัยรุ่นเมื่อช่วงปี สองพันสอง ในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นได้ว่างานนี้เหลือเพียงแค่ หกสิบสี่ ประตูเท่านั้นยังไงผมเชื่อว่าโรนัลโดทำได้แต่จะไปจบกับทีมไหนนั้นต้องรอดูกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอารันยังไงเซอร์ไพรส์แฟนผีแมนยูเปลี่ยนใจเมื่อจะรั้งกาเซมิโร่อยู่ยาวจนรีไทร์หวังจะใช้ความเก๋าปั้นทีมยุคใหม่ในครั้งนี้โดยกาเซมิโร่จากตัวเต็งโดนโละสู่กุญแจหลังพาแมนยูล่าแชมป์สโมสรเตรียมจะใช้ประสบการณ์แข้งสัมบ้าปลายนี้ปั้นทีมในระยะยาวขณะที่เจ้าตัวก็พร้อมแขวนสตั๊ดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้แล้วโดยกันนี้แมนยูเองเปลี่ยนแผนนะผมครั้งสำคัญเลือกตัว รั้งตัวกาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิลในครั้งนี้เอาไว้ในทีมในช่วงซีซั่นหน้าขณะที่สตาร์แซมบ้าตั้งเป้าที่จะรับใช้สโมสรต่ออีกยาวจนกระทั่งแขวนรองเท้าไปโดยกาเซมิโร่พ่อค้าแข้งวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ก็สอเขามีอนาคตในการค้าแข้งที่พลิกผันอีกตลบหนึ่งนะฮะโดยก่อนหน้านี้เขาถูกสื่อระบุว่าจะถูกแมนยูเนี่ยโละทิ้งเนื่องจากว่าเริ่มมีสภาพร่างกายที่โรยราแถมฟอร์มการเล่นตกลงไปอย่างชัดเจนอีกทั้งได้ค่าแรงสูงสุดคนคนหนึ่งในทีมสัปดาห์ละประมาณ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือราว สิบหกจุดห้า ล้านบาทในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้อดีตสตาร์ทีมเรอัลมาดริดนั้นถูกคาดหมายว่าจะย้ายไปวาดลวดลายในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาหรือไม่ก็ลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งตกเป็นข่าวสนใจในการเซ็นสัญญากับเขาเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดของกาเซมิโร่กลายมาเป็นคีย์แมนของบริเวณอาโมริมนายใหญ่ชาวโปรตุเกสไปแล้วจากการโชว์ฟอร์มระดับท็อปได้อีกครั้งทำพังทางประตูสำคัญให้กับทางทีมได้อย่างต่อเนื่องตลอดจนพาทัพปีศาจแดงเข้าชิงชนะเลิศในถ้วยยูโรปาลีกและเป็นผลสำเร็จในครั้งนี้ด้วยเหตุนี้เองทางด้านของสื่อจอมแฉรายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมบอกว่าแมนยูวางตัวให้กาเซมิโร่อยู่กับสโมสรต่อไปเพื่อจะอาศัยประสบการณ์ของเขาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทีมเพื่ออนาคตแถมตัวนักเตะเองนั้นยังจริงจังที่จะรับใช้โลละครแห่งความฝันอีกยาวจนถึงขั้นพร้อมรีไทร์กับสโมสรในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยเนื่องจากว่าครอบครัวของเขาแฮปปี้กับการใช้ชีวิตที่เมืองแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับคาเซมิโร่คนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจัดเต็มอย่างแน่นอนเมื่ออโมริมยืนยันว่าจะส่งตัวหลักนะฮะแมนยูลงสนามเจอกับเวสต์แฮมในครั้งนี้ เมื่องานนี้บริเวณอโมริมผู้จัดการทีมของฝั่งแมนยูเองนั้นออกมายืนยันแล้วนะว่าเขาคนนี้จะใช้ผู้เล่นชุดหลักในการรับมือกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยเกมนี้บริเวณอโมริมผู้จัดการทีมแมนยูเองทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายืนยันอีกครั้งว่าจะใช้ผู้เล่นส่วนตัวนะฮะหลังการทำงานกับทางด้านของเวสต์แฮมคู่แข่งร่วมลีกวัยเดียวกันอย่างแน่นอนโดยเชื่อนะว่าการได้ลงสนามนี้นั้นจะส่งผลดีกับบรรดานักเตะตัวหลักของทีมมากกว่าการพักพวกเขาไปถึงช่วงเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกอย่างไรก็ตามในเวลานี้ทางด้านของทีมปีศาจแดงเองก็รั้งอันดับที่ สิบห้า ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ต้องผ่านเกมกับทางด้านของฝั่งขุนค้อนและก็เชลซีก่อนที่จะพบกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมโดยทางอาโมริมเองนั้นก็ยอมรับนะว่าพวกเขาจะขอใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามทุกนัดที่เหลืออยู่และก็ไม่มีความคิดที่จะใช้แนวทางโรเตชั่นหากว่าเขาไม่จำเป็นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ